สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ณัฐพงษ์จิรุระวงศ์นะครับ หรือว่าหมอหนุ่มนะครับ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังและก็เลเซอร์อยู่ที่ Dr.TATTOF คลินิกครับ ด่างขาวเนี่ยแบ่งได้เป็น สอง ประเภทนะครับ ก็คือด่างขาวที่เกิดจากตัวคนไข้เองนะครับ กับด่างขาวที่เกิดจากการโดนสารเคมีภายนอกทำให้เกิดด่างขาวนะครับ ด่างขาวที่เกิดจากตัวคนไข้เองเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีสาเหตุนะครับ แต่มักพบว่ามีความสัมพันธ์กับโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไทรอยด์นะครับ เบาหวานนะครับ หรือว่าเป็นโรค เอส แอล อี ที่อาจจะทำให้เกิดด่างขาวที่เกิดจากภายในขึ้นมาได้ ส่วนด่างขาวที่เกิดจากภายนอก มักมีประวัติที่เกิดจากการที่โดนสารเคมีต่างๆนะครับ กัดบริเวณผิวนั้นทำให้เกิดแผลเสียสภาพของเม็ดสีผิวขึ้นไปนะครับโดยปกติที่เราเจอด่างขาวเยอะๆนะครับ เราก็จะเจอบริเวณที่รอบดวงตานะครับ บริเวณมุมปากนะครับนะหรือบางคนเนี่ยก็จะมีตามข้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อศอกนะครับ ข้อตามนิ้วต่างๆ ที่จะพบเจอได้เยอะครับ ในการรักษาด่างขาวนะครับ นอกจากการเรื่องของการใช้ยา ซึ่งอาจจะใช้เวลานานแล้วเนี่ยการรักษาที่ดีที่สุดณตอนนี้เนี่ยเราใช้ในกลุ่มพวกเลเซอร์หรือว่าแสงนะครับในการรักษานะแสงที่ใช้ในการรักษาก็คือตัว TheraBeam นะครับซึ่งมีพลังงานคลื่นนะครับยาวถึง สามศูนย์แปด นาโนเมตร เป็นแสงสังเคราะห์ที่มีความเฉพาะเจาะจงในการกระตุ้นการสร้างเม็ดสีนะครับโดยที่ไม่ทำให้เกิดผลข้างเคียง เช่น เกิดมะเร็งหรือว่าทำให้ผิวเนี่ยมีความอ่อนแอในอนาคตนะครับตัว TheraBeam สามารถกระตุ้นเม็ดสีผิวนะครับทำให้สีผิวที่หายไปรอยด่างนะครับกลับมาคืนเป็นสีผิวปกติเหมือนเดิมได้ครับท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องรอยด่างขาวนะครับณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถรักษาให้หายขาดได้แล้วนะครับนะไม่ต้องท้อแท้อีกต่อไปนะครับยังไงเข้ามาปรึกษากับหมอที่ Dr.TATTOF ทุกสาขาก่อนได้เลยนะครับเรามีพยาบาลผู้เชี่ยวชาญแล้วก็คุณหมอผู้เชี่ยวชาญเนี่ยให้คำปรึกษาให้คำดูแลอย่างดีจนกว่าคนไข้จะหายเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณขวัญวันนี้ปรึกษาเรื่องอะไรครับ
เรื่องรอยด่างขาวค่ะ
โอ้ครับเป็นยังไงมาบ้างนะครับไหนเล่าให้หมอฟัง
เป็นตอนแรกก็ตอนเจ็ดขวบค่ะแล้วไปไปเล่นน้ำทะเลกับ
อืมครับ ครับ
หลังจากเล่นน้ำทะเลกลับมาก็มีตุ่มพองที่หลังท้ายทอยก่อนเลย
อืม
แล้วพอตุ่มพองแตกปุ๊บก็เกิดรอยด่างขาวขึ้นมาค่ะ แล้วก็กระจายทั่วตัวเลย
โอเคครับเดี๋ยวหมอขอดูนิดนึงนะครับสังเกตว่ารอบๆจะมีอาการอักเสบพวกนี้บางทีเกิดจากการที่อย่างที่บอกอาจจะโดนสารเคมีก่อนแล้วเกิดการอักเสบแล้วก็เม็ดสีผิวเสียไปนะจะมีสกาแผลเป็นอยู่นิดหน่อยนะครับอ่าอันนี้หลังหูคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นรอยด่างที่เกิดจากโรคภายในเราที่มันขึ้นขึ้นมาเองนะครับมีการกระตุ้นทำให้เม็ดสีผิวเนี่ยเสื่อมสภาพแล้วก็เสียสภาพไปนะครับนี่การรักษาเหมือนกันทั้งสองจุดเลยนะครับเราใช้เลเซอร์ TheraBeam นะกระตุ้นให้มีการสร้างเม็ดสีขึ้นมานะครับโดยปกติก็ทำประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งขึ้นไปเม็ดสีก็จะขึ้นมาเต็มกลายเป็นสีผิวปกติแบบนี้เลย